โรงเรียนชาวนาตำบลหัวดงจังหวัดพิจิตรเป็นสถานที่รวมความรู้สำหรับนักเรียนเกษตรกรเพื่อพัฒนาศักยภาพในอาชีพของตนเองซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงอย่างเต็มที่ทั้งในเรื่องที่ดินและการจัดการน้ำภายใต้โครงการบูรณาการเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัยภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดพิจิตรก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ร่วมบูรณาการโดยมีสสสเป็นผู้หนุนเสริม
คือหัวดงเป็นแหล่งอาหารนะครับ นี่เสร็จแล้วเนี่ยทุกวันนี้ ก็ ชาวบ้านนะครับ ก็ใช้เคมี เป็นเป็นหลัก นะฮะปุ๋ย ยาทั้งหมดเนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ยในหัวดงเองเนี่ยทุกๆปีนะครับ จะตายปีละหลายๆคนนะครับเพราะอะไรพิษจากยา ผมก็พยายามที่จะ นำมาเรื่องของ เอ่อพวกอินทรีย์นะฮะ มาช่วยเหลือชาวบ้านเขา
พิจิตรเราก็เลือกที่จะทำเรื่องของ โรงเรียนชาวนา เพราะว่าพิจิตรเป็นเมืองแห่งข้าว เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศมาช้านานแล้ว เราก็มองว่ายุทธศาสตร์ที่จะทำให้ชาวนาหรือเศรษฐกิจของประเทศเจริญก้าวหน้าเนี่ยก็คือต้องดูที่ ชาวนาเป็นหลักครับ ถ้าหากว่าชาวนามีกำไรเหลือมากพอ เราเชื่อว่าเศรษฐกิจจะขยับตัวอย่างรวดเร็วแน่นอน
การเรียนการสอนของโรงเรียนชาวนาเน้นการลงมือทำเพราะหลังจากเรียนทฤษฎีภายในห้องเรียนกันแล้วก็ถึงเวลาปฏิบัติจริงนักเรียนจะได้เรียนรู้วิถีของชาวนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปลูกฝังนิสัยการจดบันทึกให้กับเกษตรกร รวมทั้งวิเคราะห์หาแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติโดยเฉพาะการสร้างนวัตกรรมใหม่คือการทำเชื้อจุลินทรีย์จากจาวปลวก
เดียว เดียวก็เต็มแล้ว ก็เอา จาวปลวกที่คุณได้เนี่ย ข้าวสุกคลุกผสมกันนะ เดี๋ยวเราจะเทใส่มะพร้าวใส่ใส่ถังนะครับให้เข้ากันเลย ถ้าถังสองร้อยลิตรก็มือแล้วเนาะรู้นะ เออ
ตอนนี้เริ่มปลูกผักกินเองแล้วครับ เมื่อก่อนนี่เคยไปซื้อผักตลาดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หันมาปลูกเอง เช่นถั่วเนี่ย ชาวบ้านชอบถั่วใช่ไหมครับ ก็จะไปซื้อตลาดมา แต่เดี๋ยวนี้ก็หลังนึงก็จะมี สองหลักสามหลักเนี่ยพอพอใช้ครับพอใช้พอกินรู้จักปลูกกินเอง นะครับแล้วก็ลดต้นทุน นะครับตอนนี้ ครอบครัวก็มีความสุขขึ้น
หัวเลือดของ นักเรียนเราลดลงนะครับไม่ไม่มีเสี่ยงแล้วปลอดภัย แล้วก็มีอาหารกินแบบสมบูรณ์ แล้วก็เหลือเหลือจนแบบคนอื่นก็เอามากินเอาไปกินได้นะครับ มันเกิดความมั่งคั่งทางอาหารโดยแท้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าสุขภาวะของคนที่ ที่กินอาหารก็ปลอดภัย อากาศก็ดี ทางครอบครัวก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็สุขใจครับ เมื่อเมื่อกายสุขใจสุข มันก็สุขแล้วครับ
นอกจากนักเรียนโรงเรียนชาวนา ตำบลหัวดง จังหวัดพิจิตร จะได้รับการเสริมสร้างองค์ความรู้ และสะสมประสบการณ์ จนสามารถนำไปปรับใช้กับอาชีพของตนเอง และพึ่งตนเองได้แล้ว ฟาร์มพอเพียงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต จะช่วยสร้างความมั่งคั่งในเรื่องอาหาร ให้กับจังหวัดพิจิตรได้อย่างแท้จริง
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ